อันเนี้ย ตีไปว่าเป็นคุณแล้วกัน คุณ นะคุณสมัครเข้ามาเนี่ยคุณจะเป็น customer โอเค คุณจะเป็น customer จำได้นะคุณจะเป็น customer ทีนี้เนี่ยคุณจะเห็นสินค้าราคาเท่าไหร่ ราคา 1,200 บาท โอเคราคา 1,200 บาท โอเคราคา 1,200 บาท ทีนี้ ถ้าคุณอยากจะ ทำธุรกิจ โอเคอยากจะทำธุรกิจนะตอนนี้ สั่งสินค้าแค่1ชิ้นในระบบนะสั่งสินค้าแค่1ชิ้นในระบบนะ คุณโอนเงินคุณสั่งซื้อสินค้าเข้าไปตรงนี้ประมาณ 1,200 บาทนะ โอเค บริษัทดรอปลิสก็จะส่งของให้กับคุณ โอเคส่งของให้คุณ พอสั่งซื้อสินค้าปุ๊บสแกนปั๊บนะ ไอตัวเนี้ยมันจะเปลี่ยนมาเป็นอะไรครับ เปลี่ยนมาเป็น CEO ทันที โอเคที่พอเปลี่ยนมาเป็น CEO ราคาในระบบเนี่ยมันก็จะเปลี่ยน คุณจะเห็นราคาสินค้าเหลือ600บาท โอเคเหลือ600บาท โอเคฟังดูดีๆนะเหลือ600บาทอันนี้เรานะนี้เรา เนี่ย ส่วนลด 50% เนี่ย คุณจะได้ทั้ง60แบรนด์เลย โอเคมันจะลด 50% เนี่ยทั้ง60แบรนด์ โอเคไหมครับมันจะลด50ทีนี้พอคุณเป็น CEO เนี่ยคุณจะมีอะไร มีลิงก์นะมีลิงก์ เป็นเหมือนเจ้าของแอปแล้วตอนเนี้ย คุณเป็นเหมือนเจ้าของสินค้าเนี่ย60แบรนด์เนี่ยอันนี้คุณมีลิงก์แล้ว โอเค ทีนี้ ยกตัวอย่างเช่น คุณเนี่ยส่งลิงก์ให้ นะวางให้เห็นง่ายๆส่งลิงก์ให้ ใน A แล้วกัน A ก็จะเป็น customer นะเป็น customer ก่อน เป็นลูกค้าเป็น CT นะเป็นลูกค้า ทีนี้ สมมติว่าถ้า A เนี่ย A อยากทำธุรกิจนะ A สั่งซื้อสินค้าเนี่ย A เนี่ยก็จะสั่งซื้อสินค้า สแกนเงินโอนเงินเข้า Droprich มันจะเข้าอัตโนมัติ นะครับ Droprich จะส่งสินค้าตามที่ A สั่งเนี่ยนะตามที่ A สั่งเนี่ยส่งมานี่สินค้ามาที่นี่ โอเค เงินเข้ามาที่ Droprich เนี่ยประมาณ 1,200 บาท เราเป็นตำแหน่ง CEO เนี่ย นะจะถูก Droprich จะหักมาให้เราเนี่ยตรงเนี้ย600 บาทคือ 50% เข้าใจไหมเดี๋ยวอ่านคอมเมนต์ก่อน ถ้าเข้าใจพิมพ์มาว่าเข้าใจนะ โอเค ก็หมายถึงว่า เนี่ยบริษัท Droprich เนี่ยมีหน้าที่ผลิตสินค้า60กว่าแบรนด์โอเค ใน A เนี่ยสั่งซื้อ 1,200 ตรงนี้ บริษัท Droprich ส่งปุ๊บเงินจะเด้งเข้าเนี่ย600 บาทเด้งเข้า ID คุณ600 บาท เข้าใจไหม เด้งมาที่นี่ โดยที่คุณเนี่ยได้กำไร 50% เนี่ย โอเค 50% โดยที่คุณไม่ต้องเป็นเจ้าของแบรนด์แล้วไม่ต้องพัฒนาแอปแล้วไม่ต้องส่งของ โอเค ทีนี้สมมติว่า อันนี้เข้าใจผังแล้วใช่ไหม เข้าใจผังแล้วใช่ไหม ทีนี้ผมจะวาดอันนี้ให้ดู
我会多多几小
ผมวาดนี้ให้ดู เมื่อกี้คุณเข้าใจผังแล้วใช่ไหมมาดูความว้าวมันตรงนี้
เหรอ
อันนี้สมมติว่า Droprich ใหม่ปึ๊บ Droprich Droprich ปึ๊บ
ก็ปึ้ง จ้า
Droprich อันเนี้ย คุณนะ คุณ อันนี้คุณแล้วกัน
สวัสดียาต่อยยาตลอด
นะ คุณนะคุณเป็นอะไรครับ CEO โอเค
เดี๋ยวคุณยัง
ทีนี้คุณส่งลิงก์มาที่นี่ A แล้วกันส่งมาให้ A แล้วกัน A ก็เป็น CEO ถูกปะคุณส่งลิงก์ไปอันนี้คุณได้600 บาทแล้วนะถูกปะคุณได้600 บาทจากตรงนี้แล้ว ทีนี้ สมมติว่า A เนี่ย นะฮะไปส่งให้ B B เป็น customer ก่อน เป็น cus ก่อน อันเนี้ยสั่งซื้อสินค้า 1,200 บาทถูกปะ เงินจะถูกเด้งมาที่เนี่ย ถูกเด้งมาที่นี่เท่าไหร่รู้ปะ เด้งมาที่นี่นะ เขียนข้างนอกนะจะได้ไม่งงเขียนฝั่งนี้นะเงินเด้งมาที่นี่ประมาณ ไม่ใช่ดิ กูงงละไอ้ นะคนที่เป็นคัสนะ ของส่งมาที่นี่ถูกปะ ส่งของแต่เงินจะเด้งมาหาคนนี้เท่าไหร่ หาคนนี้เท่าไหร่ครับ600 บาท แต่จะเด้งไปหาคุณไหม เด้ง30 บาท เด้งไปหาคุณ30 บาท โอเคแต่ถ้าสมมติว่าคนนี้มี C เด้งไปหาคนนี้600โอเคแต่มันจะเด้งไปหาคนนี้30คุณจะได้20 บาทแทน นะคุณจะได้20 บาทแทนการจ่ายสมมติว่าถ้า CEO เหมือนกันนะ CEO เหมือนกันนะปึ้ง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 การจ่ายมันจะเป็นอย่างนี้30 20 10 10 10ประมาณ5ชั้น โอเคถ้า CEO ติดกัน ทีนี้คุณมาดูความว้าวตรงนี้นะ1คน1คนสมัครเรียกเป็น1 CEO แต่ถ้าคนนั้นนะ สั่งซื้อตอนนี้มีโปรโมชั่นนะมีโปรโมชั่นตอนนี้มันจะมีนับเวลาประมาณ48ชั่วโมงนะ1สินค้านะ1สินค้าเท่ากับ1 CEO ให้จดไว้ก่อน1สินค้าเท่ากับ1 CEO ทีนี้รายได้มันจะโหดตรงที่คุณเป็น BO อ่ะทีนี้ผมจะวาดตรง BO ให้คุณดูนะ ถ้าคุณเป็น BO นะ สมมติว่าอันนี้ drop list drop list ปุ๊บ drop list มีหน้าที่อันนี้คุณนะ คุณเป็น BO อันนี้คือคุณนะ คุณเป็น BO คุณส่งลิงก์มาปุ๊บ นะ คนเนี้ย เขาก็จะเป็น customer ถูกปะเป็น customer ก่อนอันดับแรกเป็น customer ทีนี้คุณเป็น BO เนี่ยเขาอยากจะสั่งซื้อสินค้าเขาอยากกินสินค้าเนี่ยเขาก็จะโอนเงินไปเหมือนเดิมประมาณ 1,200 บาท200 บาท แต่เงินจะเด้งมาหาคุณตรงเนี้ย อันนี้ส่งของนะ บริษัทส่งของให้แต่ว่ารายได้จะเด้งมาที่นี่มาหาคุณเนี่ย800 บาท นะ เด้ง มา800 บาทไม่ใช่600ได้เพิ่มมาอีก200 บาท โอเคได้เพิ่มมาอีก200 บาท พอคนนี้สั่งซื้อนายเอสั่งซื้อปุ๊บเนี่ยเขาก็จะกลายเป็นอะไรครับ กลายเป็น CEO ทีนี้พอ CEO เสร็จปุ๊บเขาก็จะมีลิงก์เขาก็จะไปขายของของเขานะ โอเคตอนแรกเป็นคัสก่อน พอเป็นคัสเสร็จแล้วปุ๊บเขาสั่งซื้อสินค้า 1,200 เหมือนกัน ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนมาเป็นเท่าไหร่ครับ CEO คนนี้ก็จะได้เท่าไหร่600 บาท โอเค คือคนนี้นะโอนเงินเข้าไปด้วย 1,200 ถูกปะ เงินจะถูกเด้งเงินจะถูกจ่ายมาที่เนี่ย600 บาท แล้วก็จะจ่ายมาหาคุณเนี่ย200 บาท โอเคจะเด้งมาหาคุณ200 บาท ง่ายๆคิดภาพตาม คนนี้จะแตกออกไปเท่าไหร่ นะจะแตกออกไปเท่าไหร่ก็ตาม จะเด้งมาหาคุณ200 บาททุกออเดอร์ เข้าใจไหม ยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณมี CEO เริ่มต้นนะ10 คน 10 คนเนี่ยออกไปสร้างลูกค้าคนที่ออกไปสร้างลูกค้าก็ได้ชิ้นละ600แต่คุณจะได้ชิ้นละ200 บาททุกๆออเดอร์ ในระบบมันจะขึ้นคำว่า G 99นั่นแหละเด้งมาจากข้างล่าง มีใครเข้าใจ G99 ไหม เอาเป็นว่านะ มันจะเป็นอย่างนี้นะ ถ้าให้เห็นภาพง่ายๆ นะ สมมติว่าอันนี้คุณ สมมติว่าคุณมีแค่คุณมีเนี่ยอันนี้คุณเป็น BO นะ ถ้าเป็น BO ติดตัวคุณอ่ะคุณจะได้คนละประมาณ800 บาทถูกปะ800 บาท800 บาท แต่ถ้าคนนี้ไปมีอีก3คนปึ๊บปึ๊บอ่ะ4แล้วกันอ่ะคนนี้มี1อ่ะคนนี้มีอีก3แล้วกันนะ คนนี้จะได้จากคนนี้คนละ600 600 600 600จะเด้งไปหาคุณเนี่ย200 บาททุกคน นะ คนนี้ก็จะได้จากคนนี้600 600 600 600แต่อีก200 บาทจะเด้งไปหาคุณออเดอร์ละ200โอเค เอาเป็นว่าคนที่อยู่ใต้ล่างคุณน่ะคุณมี CEO กี่คนน่ะก็จะเด้งขึ้นไปหาคุณออเดอร์ละ200 บาท เข้าใจ โอเคไหม ถ้าคุณ การที่คุณจะเป็น CEO ได้การที่คุณจะเป็น BO ได้คุณจะต้องมี CEO สะสม20 คน จดไว้ คุณต้องมี CEO สะสม20 คน CEO มาจากอะไรมาจากการสั่งซื้อสินค้า1ชิ้นกับการอัปเกรดนั่นแหละมีคนมาสมัคร1คนเรียก1 CEO 1คน1คนสมัครเรียก1 CEO แต่ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นก็คือมันจะมีโปรโมชั่นแบบว่า3คูณ3 CEO ก็คือได้9ก็คือสั่งแค่ครั้งแรกนะครั้งต่อไปไม่ได้ละ ก็คือสั่ง3ชิ้นมันจะได้9 CEO แล้วก็หาอีกแค่10ก็เป็น BO แล้ว แต่จากนั้นก็เด้งมากมายมหาศาลนะ แล้วก็มันก็จะมีนะรายได้จาก G1 เดี๋ยวจะให้พี่ต่ายนะมาเขียนแผนให้ดูแบบละเอียดละเอียดอีกทีหนึ่งนะ มันก็จะมีรายได้ที่มันเป็นเพิ่มสมมติถ้า BO ชนกัน นะถ้าเรามี BO ชนกัน BO ชนกันอย่างนี้นะ BO ชนกัน5คนนะเราก็จะได้จาก G1 ประมาณ60ได้จาก G2 40ได้จาก G3 20ได้จาก G4 20ได้จาก G5 20โอเคถ้าแบบมี BO ติดกันอย่างนี้นะแต่ถ้าไม่มี BO เลยก็จะเด้ง200ทุกๆออเดอร์ สู้เข้าใจบ่ นะ ปกติไม่ได้ว่าเดี๋ยวให้พี่ต่ายมาวาด